ใหม่ Oppo Reno สิบเอ็ด Series ห้าจี ด้วยกล้อง Portrait ที่ถ่ายคนอย่างโปร ซูมให้โดดเด่น สวย ที่สุดของโมเมนต์พิเศษ Oppo Reno สิบเอ็ด Series ห้าจี
เสียงคนใช้การนิเย่วิตซีเซรั่มยืนยันว่าดีจริง
วิตามินซีเน้นๆสามสิบเท่าให้หนาดูไส้พุงสุดแค่สามวันจุดดูจางลงเลยเด้อ
บอกลาผิวหมองได้แต่แต่เจ้า ยืนยันแล้วจากคนใช้จริงการนิเย่วิตซีเซรั่มยอดขายอันดับหนึ่ง
เหตุใดเราถึงห่างเหินกัน
วันความผ่านไป ผ่านไปเพื่อกัน
เพราะเคลือบฟันถูกทำลาย ความมั่นใจก็หายไป Dentiste Max ที่มีฟลูออไรด์ Max หนึ่งพันห้าร้อย พี พี เอ็ม ช่วยเคลือบผิวฟันอย่างทั่วถึง
ให้กลับมาใกล้กันเหมือนเดิม
Dentiste Max ผิวฟัน Max ความสัมพันธ์
ที่แลบของแบรนด์เราค้นคว้าและวิจัยอย่างเต็มที่ และมั่นใจว่ามีคาโนซีนอยู่ในแบรนด์ทุกขวด สิ่งดีๆ ดื่มได้ทุกวัน แบรนด์มีคาโนซีน
เมื่อกี้อ่ะมีคนเรียกฉันป้าด้วยแหละ
พอเริ่มมีผมขาวไง ผมเริ่มขาวปิดด้วยแชมพูปิดผมขาวโอเคเฮอร์เบิลใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ เปลี่ยนลุคให้ดูสาวขึ้นด้วยโอเคเฮอร์เบิลสิคะ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสียโอเคเฮอร์เบิล
ในช่วงเวลาสำคัญ ดัน
ลืมปิดแอร์ที่บ้าน
ด้วย Eco Eye ของ Mitsubishi Electric มิสเตอร์ Slim คอยสแกน ถ้าไม่มีการเคลื่อนไหว แอร์จะปิดอัตโนมัติ
เพราะเราใส่ใจทุกรายละเอียด
Mitsubishi Electric.
แรงทะลุเวิร์ส Isuzu X Series Gotta cross the line.
นี่ก็อยากกิน นี่ก็น่ากิน
นี่สิ อร่อยดี มีสองชั้น ชั้นผลไม้แท้ด้านล่าง และชั้นโยเกิร์ตมีจุลินทรีย์ดี เมจิบัลแกเรียเซตโยเกิร์ต and fruit ใหม่รสไวเบอรี่ ลองเลย
เจอเรื่องร้อนก็ยังเย็นได้ด้วย Nivea Men Cool Kick เย็น ทันทีที่ใช้พร้อมสิบการปกป้อง แห้งสบาย ยาวนาน พร้อมทุกเดทไม่มีพลาด Nivea Men Cool Kick.